ประเทศไทยมีศักยภาพในการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า และมีความเป็นไปได้ในการก้าวขึ้นเป็นผู้นำในกลุ่มของตลาดเฉพาะทาง เช่น การผลิตยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลง และการพัฒนาเทคโนโลยีระบบควบคุม สอวช จึงได้สนับสนุนการกำหนดนโยบาย และผลักดันให้เกิดการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลง ผ่านการสนับสนุนการให้ทุนของหน่วยบริหารและจัดการทุน บพข เพื่อให้ภาคเอกชน ร่วมกับสถาบันการศึกษา ได้มีการพัฒนาต้นแบบยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงประเภทต่างๆ สำหรับการขนส่ง และเกิดการใช้งานจริง เช่น รถบรรทุกไฟฟ้าดัดแปลงเชิงพาณิชย์ ซึ่งถือเป็นการผลิตรถบรรทุกไฟฟ้าดัดแปลงเชิงพาณิชย์คันแรกของประเทศไทย และในปัจจุบันรถต้นแบบดังกล่าวได้ถูกพัฒนาต่อยอดเพื่อให้ใช้งานได้จริง และมีการจำหน่ายเชิงพาณิชย์แล้วบางส่วน นอกจากนี้การสนับสนุนทางนโยบายของ สอวช ยังมุ่งหวังให้เกิดการกระจายความรู้ การพัฒนาทักษะใหม่ให้ผู้ประกอบการ มีช่างและวิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญจำนวนมากขึ้น เพื่อสนับสนุนให้ภาคอุตสาหกรรม มีความสามารถในการออกแบบ ผลิตและซ่อมบำรุงยานยนต์ไฟฟ้า และต่อยอดการพัฒนาเทคโนโลยีได้ต่อไป สอวช ยังมีส่วนในการสนับสนุนการพัฒนาระบบนิเวศที่จำเป็น เช่น การสนับสนุนการพัฒนาและสร้างมาตรฐานความปลอดภัยของยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลง มีส่วนริเริ่มและพัฒนากลไกการขับเคลื่อนการสร้างและพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลง ซึ่งนำไปสู่การจัดตั้งสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงไทย หรือ อี แคท สอวช ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเป้าหมายการผลิตยานยนต์ที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ และการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงของประเทศ ผ่านการยกระดับขีดความสามารถของผู้ประกอบการไทย พัฒนาทักษะของบุคลากร เสริมสร้างความเชื่อมั่นในการใช้งานยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลง และขับเคลื่อนให้เกิดอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลง การพัฒนาเทคโนโลยีและการซ่อมบำรุง ผ่านการสร้างเวที เชื่อมโยงระหว่างผู้ประกอบการ สถาบันการศึกษา และหน่วยงานภาครัฐ